เมื่อสักครู่ค่ะเราคุยค้างเอาไว้นะคะในเรื่องของการฝังขุมทรัพย์ภายในบ้านนะคะทีนี้เนี่ยการฝังขุมทรัพย์อยากให้อาจารย์หนุ่มเล่าทวนอีกสักครั้งหนึ่งว่าฝังขุมทรัพย์ตรงไหนบ้าง
ครับในการฝังขุมทรัพย์เนี่ยสามารถที่จะฝังได้ ใต้ฐาน
ค่ะ
ของพระภูมิเจ้าที่ศาลพระพรหมศาลตายายศาลพระชัยมงคลนะครับใต้ศาลสิ่งที่เป็น
ค่ะ
มีอำนาจเช่นฐานช้างศาลสิงห์ฐานมังกรฐานปี่เซียะแล้วก็ใต้ฐานพื้นบ้านที่จะปลูกบ้านใหม่ครับหรือว่าใต้ฐานของโรงงานหรือออฟฟิศหรือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งทรัพย์ซึ่งสามารถที่จะฝังได้ตลอดจนถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ดินว่างเปล่าครับสามารถที่จะฝังขุมทรัพย์ได้เป็นการแก้อาถรรพ์ไปด้วยนะครับ
ค่ะอยากให้อาจารย์หนุ่มเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าไอ้คำว่าอาถรรพ์อาถรรพ์เนี่ยเราก็ฟังกันมามีเรื่องที่ มีเคสที่สนุกสนุกมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไหมคะว่าพอเวลาที่ก่อนไปแก้กับหลังไปแก้เนี่ยแตกต่างกันยังไงอาจารย์หนุ่มไปทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการฝังขุมทรัพย์ แก้อาถรรพ์เนี่ยค่ะ
ครับในการฝังขุมทรัพย์เนี่ยก็จะมีที่ที่ชลบุรีนะครับแถวอำเภอพานทอง
ค่ะ
ซึ่งมีความอาถรรพ์ทำให้คนเสียชีวิตได้เกี่ยวกับเจ้าที่เนื่องจากว่าเขามีการต่อเติมอาคารนะครับทำให้
ค่ะ
โดนอาเพศของพระภูมิเจ้าที่ ในสถานที่ตรงนั้นมีพระภูมิเจ้าที่อยู่ก่อนแล้ว นะครับ เราก็ทำการรื้อถอนศาลเก่า
อืม
เพื่อตั้งศาลใหม่ การที่จะตั้งศาลใหม่เนี่ยผมก็จะมีในพิธีกรรมในการพลิกแผ่นดินใหม่ล้างอาถรรพ์ฝังขุมทรัพย์ แก้อาถรรพ์ในส่วนนี้ไปแล้วก็เชิญพระภูมิเจ้าที่ขึ้น
ปัญหาของเขาคืออะไรคะที่นั่นก็คือ มี คือเป็นโรงงานเหรอคะ
เป็นในลักษณะของอพาร์ตเมนต์
เป็นอพาร์ตเมนต์
เขาทำธุรกิจมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับร้านค้าในที่ตรงนั้นในพื้นที่แปลงนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยโดนทั้งในส่วนของทางสามแพร่ง
อา
แล้วก็โดนในส่วนของโดนอาเพศเกี่ยวกับเจ้าที่ เนื่องจากว่าพอเขาปลูกบ้านนะครับทำให้เหมือนเขาเนี่ยเหยียบพระภูมิเจ้าที่อยู่ตลอด
อ๋อ อ๋อคือว่า
ครับมัน
มีพระภูมิเก่าอยู่ก่อน
ใช่ครับ
นะคะแล้วไปปลูกทับกับพระภูมิเก่าเหรอคะ
หมายถึงว่าปลูกบ้านเนี่ยปลูกสูงกว่าฐานของศาลพระภูมิแล้วก็หลังคาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ยื่นไปชนน้ำชายคาเนี่ยกระเด็นโดนพระภูมิเจ้าที่
อ๋อค่ะ
ทำให้เกิดอาเพศ นะครับ
แล้วอาเพศนั้นน่ะเขาได้รับผลยังไงที่
รับผล
อพาร์ตเมนต์นั้น
ครับการรับผลก็คือว่าคนที่มาพักเนี่ยอยู่ดีๆก็เสียชีวิต เนื่องจากว่าหนึ่งเขาเนี่ยดวงตกหรืออยู่ในดวงดาวของดาวเคราะห์นั่นเองแล้วก็เป็นคนที่รับแทนเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ราศีเริ่มตกลงทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบการเงินอยู่ใกล้กันก็จะเถียงกันในครอบครัวนะครับก็จะเถียงกันแล้วมีเรื่องราวที่เข้ามาทุกเรื่องก็จะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยต้องทำการแก้อาถรรพ์ในส่วนนี้ไปเพื่อที่จะให้พระภูมิเจ้าที่เนี่ยเขามีอำนาจที่จะปกปักรักษาคนในครอบครัวนี้แล้วก็ธุรกิจที่เขาทำอยู่ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ อืม
ในวันนั้นเนี่ยในการทำพิธีในการพลิกแผ่นดินใหม่ล้างอาถรรพ์ฝังขุมทรัพย์และเชิญพระภูมิเจ้าที่ขึ้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎถึง 2 ครั้ง
คัดก่อนก็ได้ค่ะ
เลยไหมครับ
ค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นคะ
ในวันที่ทำพิธีกรรมนะครับก็จะมีพระอาทิตย์ทรงกฎผมบอกว่าวันนี้จะมีพระอาทิตย์ทรงกฎถึง2ครั้งก็เกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆครับ
คือทำนายเอาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว
คือในช่วงพิธีครับก่อนที่จะเกิด
ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะมีความพิเศษก็คือจะมีพระอาทิตย์ทรงกฎถึง2ครั้งนะครับซึ่งในพิธีกรรมในที่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการทำพิธีเนี่ยลมก็จะพัดแรงก่อน นะครับพอขึ้นจุดเทียนจุดธูปเนี่ยลมก็จะพัดแรงมาก แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่มีฟ้าครึ้มสักพักหนึ่งฟ้าก็จะเปิด
ค่ะ
สว่างหมด แล้วก็ ในช่วงที่มีการยกศาลพระภูมิขึ้นนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ฝนเนี่ยโปรย
ค่ะ
ทำพิธีเสร็จเนี่ยฝนก็จะตกนะครับทุกขั้นตอนของพิธีเนี่ยก็จะมีความสำคัญทุกขั้นตอนเลยนะครับ
อืมก็คือเนี่ยแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยอาจารย์หนุ่มถือว่าดีหรือร้ายยังไงตอนนั้น
เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีก็คือฟ้าดินรับรู้นะครับมีทั้งแดดลมฝน
ค่ะ
ถือว่าครบในทุกส่วน หลังจากทำพิธีกรรมที่นั่นเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านก็จะมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่ได้สามารถที่จะเขาเรียกว่าเงินทุกทิศทุกทางจะเข้ามา
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่จังหวัดชลบุรี
ใช่ครับ ชลบุรีอำเภอพานทองนะครับ
นะคะ ค่ะ ที่อาจารย์หนุ่มไปทำเรื่องของการล้างเขาเรียกว่าอะไรคะ
ครับ พิธีนั้นก็เรียกว่าพิธีในการรื้อถอนศาลเก่าตั้งศาลใหม่
ค่ะ อา
การตั้งศาลใหม่ก็จะทำพิธีพลิกแผ่นดินใหม่ล้างอาถรรพ์ฝังขุมทรัพย์และเชิญพระภูมิเจ้าที่ขึ้น
ค่ะ อืม
ทำให้รวยได้ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยมาถึงตรงที่ที่ดินว่างเปล่านะคะเมื่อกี้นี้กรณีของอพาร์ตเมนต์นะคะแล้วก็มีบางอย่างที่ติดขัดแล้วอาจารย์หนุ่มก็ไปแก้นะคะทีนี้มาถึงที่
ครับ ครับ
พื้นดินว่างเปล่าเนี่ยยังไม่มีศาลพระภูมิมาก่อนนะคะ
ครับ
ในกรณีที่อย่างอ้นทำรายการดวงเนี่ย จะพบบ่อยๆว่า อาจารย์คะอยากจะขายพื้นที่ตรงนี้ ขายไม่ได้หรือขายไม่ได้ราคาเมื่อไหร่จะขายออกเมื่อไหร่จะขายได้ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีการแก้ยังไงคะ
ในลักษณะที่แบบนี้นะครับที่จะทำให้ขายได้เร็วและได้ราคาเนี่ย
ค่ะ
ในพื้นที่ดินเนี่ยบางแปลงมีความอาถรรพ์มากเราก็จะทำการ พลิกแผ่นดินใหม่ล้างอาถรรพ์ฝังขุมทรัพย์ลงไป
อะไรที่ อาจารย์หนุ่มพูดว่ามีอาถรรพ์มากมันคืออะไร
อาถรรพ์มากก็คือว่าที่ที่ว่างเปล่าเป็นเวลานานเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าดวงวิญญาณ
อืม
อาจจะเป็นพวกสัมภเวสีผีเร่ร่อนต่างๆพวกอสูรต่างๆในที่ตรงนั้นนะครับทำให้ สร้างความวุ่นวายคนที่จะมาซื้อเขาก็ไม่กล้าที่จะซื้อเพราะว่าเวลาเข้าไปในพื้นที่ดินเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ไม่ถูกโฉลกหรือรู้สึกไม่ดีทั้งๆที่ที่ดินแปลงนั้นเนี่ยสวยมากเหมาะแก่การทำธุรกิจ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกขืนไปทำธุรกิจเช่นผูกอาคารบ้านเรือนผูกเป็นหมู่บ้านขึ้นมานะครับ มันทำให้ ถึงขั้นล้มละลายได้
อืม
ทำให้เกิดความเสียหายได้หรือขายได้ยากมากครับ
คือปัญหาเนี่ยมันจะไปเป็นที่พื้นที่
เป็น ใช่ครับมันเป็น
นะคะ
ตามสเต็ป ถ้าเราทำถูกตั้งแต่การเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นการดีครับ
ค่ะ อืม
โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถามว่าการตั้งศาลพระภูมิเนี่ย เราจะตั้งก่อนหรือตั้งหลังในการสร้างบ้านแล้ว
นั่นสิ
ถ้าถูกหลักจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าตั้งก่อนที่จะสร้างบ้าน
คือไปดูพื้นที่
ใช่ครับ
ยังไม่มีบ้านเราสามารถตั้งศาลได้ก่อนเลย
ใช่ครับนั่นคือการถูกหลักเนี่ยเราต้องให้ที่เขาก่อน นะครับ คือตั้งศาลพระภูมิหรือศาลตายายในที่ตรงนั้นหรือบางที่ถ้าเป็นที่ที่แรงมากๆเนี่ยอาถรรพ์มากๆนะครับก็ตั้งศาลพระพรหมหรือศาลองค์เทพต่างๆเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์ในที่ตรงนั้นนะครับแต่การตั้งศาลเนี่ยหลังจากปลูกบ้านเสร็จแล้วหรือปลูกอาคารบ้านเรือนเนี่ยเป็นการขอขมาลาโทษก่อนแล้วถึงจะเชิญท่านขึ้นยังศาลครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้เนี่ยมีคำถามว่าเราในบ้านเรือนของคนเราเนี่ยค่ะหรือพื้นที่ก็ดีเนี่ยเราจะตั้งศาลเนี่ยนะคะ เราควร ศาลเนี่ยมีศาลประเภทไหนยังไงเพราะว่าบางทีที่เห็นเนี่ยก็จะมีทั้งศาลตายายศาลพระภูมินะคะมีสองศาลด้วยกันเนี่ยให้อาจารย์หนุ่ม
ครับ
เล่าเรื่องศาลเนี่ยค่ะให้ความรู้กับท่านผู้ชมเรื่องของทั้งศาลพระภูมิและศาลตายายด้วย
ครับสำหรับในการตั้งศาลบริเวณอาคารบ้านเรือนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะตั้งศาล พระชัยมงคลหรือศาลพระภูมิและก็ศาลตายายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องตั้งถึง2ศาลถึงจะมีความเรียบร้อยถ้าตั้งศาลใดศาลหนึ่งนะครับมันจะไม่
ค่ะ ต่างกันยังไงต่างกันยังไงคะ
เรียบร้อย เกิดว่าเราตั้งศาลพระชัยมงคลในพิธีกรรมเนี่ยก็จะเชิญพระชัยมงคลขึ้นยังศาลแล้วก็เชิญตายายเนี่ยซึ่งเป็นบริวารของพระชัยมงคลเนี่ยขึ้นยังศาลด้วยเป็นศาลเดียวที่มีศาลเป็นศาลเดียวที่มีทั้งพระชัยมงคลแล้วก็ตายายอยู่บนศาลซึ่งมันจะไม่เรียบร้อยครับ
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยพระชัยมงคลเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเจ้าที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้น แล้วตายายเป็นบริวารอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับพระชัยมงคลเนี่ยเป็นลูกของท้าวกรุงพาลีเป็นผู้ซึ่งดูแลในอาคารบ้านเรือนตลอดจนถึงในวังนะครับในเมืองหลวงของเรานี่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตายายก็คือเจ้าของที่ดินในภายหลังนะครับเป็นบริวารของพระชัยมงคลอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
นะฮะ
เรียกว่าศาลตายายที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นเจ้าของพื้นดินตรงนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งหน้าตาของตายายก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นที่
ตามลักษณะใช่
ถูกไหมคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นพื้นที่ อย่างยายคนนี้เสียชีวิตอยู่ที่นี่เป็นเจ้าของพื้นดินตรงนี้ก่อน
ใช่
ยายคนนั้นก็จะได้กลายมาเป็นศาลตายายอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับสมมติว่า ตายายที่เป็นเจ้าของที่ดินตรงเนี้ย
ค่ะ
อาจจะเสียชีวิตมาแล้ว300-400 ปีเขาดูแลรักษาที่ตรงนี้อยู่ก็คือเจ้าของที่ดินในภายหลังแต่เขาจะเป็นบริวารของพระชัยมงคล
พระชัยมงคลอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นับถือศาสนา พุทธหรือพราหมณ์หรือฮินดูคือไม่มีความเชื่อเรื่องนี้มาก่อนแต่ว่า เป็นคนศาสนาอื่น
ครับ
อาจารย์หนุ่มเคยต้องไปทำอะไรบางอย่างให้กับคนศาสนาอื่นหรือเปล่าเออแล้วทำกันยังไงมีเหรอคะ
มีครับมี ครับ คือบางที่นะครับเจ้าของที่ดินเป็นคนไทยแต่ว่าบังเอิญว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาเป็นอิสลาม
ค่ะ เออ
เราก็ต้องวางโต๊ะอิหมัมให้เขาด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยมันจะเป็นตามลักษณะที่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางที่ทำไมคนไทยเนี่ยตั้งศาลตีจู้เนื่องจากว่าเจ้าของที่เนี่ยก็เป็นอากงใช่เป็นคนจีนซึ่งเราจะตามลักษณะแต่ละที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ตรงนั้น
อืม เขาเป็นคนจีน ค่ะ
ในส่วนของอิสลามก็มีเช่นกันว่า ทำไมเขาถึงไหว้เจ้าที่เจ้าทางโดยการเซ่นไหว้เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้คนเกิดเรื่องราวขึ้นมาได้
ค่ะ
บางคนนะครับ ถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวเนื่องจากทำไม่ถูกเกี่ยวกับที่ทางเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ
อืม
เหมือนที่อย่างที่บอกว่าศาลเนี่ยถ้าเป็นของคนไทยเนี่ยมีศาลพระภูมิมีศาลตายายแล้วก็ศาลตายายนี่มี4เสาส่วนศาลเปียงตานี่มี6เสา
ค่ะ
ครับศาลพระภูมินี่เสาเดียว
อืม
ที่เห็นกันนะครับ
ค่ะอาจารย์หนุ่มมีอะไรจะฝากบอกกับท่านผู้ชมไหมคะว่าเวลาที่เราจะบูชาเนี่ยศาลพระภูมิก็ดีศาลตายายก็ดีเนี่ยค่ะการบูชาเนี่ยบูชาอย่างไรจึงจะถูกต้องและเป็นสิริมงคลกับบ้านเรือนของเรา
ครับในการสักการะบูชานะครับพระภูมิเจ้าที่เนี่ยมีกายเป็นกายทิพย์
ค่ะ
บางคนตั้งศาลแล้วเนี่ย ไม่เคยไหว้เลย
ค่ะ
ถึงทำให้โดนอาเพศแต่ในการไหว้เนี่ยอาจจะไหว้ในช่วงวันพระก็ได้หรือวันอังคารวันเสาร์ก็ได้นะครับ ก็มีการไหว้ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไหว้ทุกวันก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะแต่อย่าทิ้งร้างไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ศาลพระภูมิเนี่ยก็จะใช้ธูป12 ดอก
ค่ะ
แต่บางที่เนี่ยใช้9ดอก
ค่ะ
ครับ ขึ้นอยู่สถานที่ว่าเจ้าที่เนี่ยเขาอยู่ในชั้นไหน
อืม
แต่ถ้าโดยมาตรฐานแล้วในทั่วไปที่ใช้กันก็คือใช้9ดอก
อา
พระชัยมงคล9ดอกส่วนฐานตายายเนี่ยก็จะใช้5ดอกนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็คือตรงนี้เนี่ยอาจารย์หนุ่มเนี่ยสามารถเข้าไปดูในพื้นที่ได้เพื่อที่จะตรวจสอบและสื่อกับ วิญญาณนะคะของพื้นที่ตรงนั้น
ครับ ครับเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับองค์เหล่าเทพทั้งหลาย
อืม
ต้องบอกว่าสามารถที่สื่อผ่านได้ทั้งเทพยดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินซึ่งผมเนี่ยสามารถที่จะพูดได้เป็น10 ภาษานะครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาปกติที่เขามาบอกอาจารย์หนุ่ม เขามาบอกเรื่องราวอะไรบ้างยังไงบ้างในการที่เข้าไปดูพื้นที่บ้านคนในแต่ละที่ตรงนั้น
ครับในแต่ละที่เนี่ยก็จะบอกถึงที่มาที่ไปเลยว่าที่ตรงนี้
เกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับพื้นที่คะ
เกี่ยวพื้นที่ก่อนเขาจะบอกว่าที่ตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ ค่ะ
มีต้นไม้กี่ต้น
อืม
ในลักษณะตรงนี้
เคยตามกลับไปเช็กตามประวัติศาสตร์หรือข้อมูลความเป็นจริงของพื้นที่ไหมว่าจริงหรือเปล่า
ในอย่างหนึ่งเนี่ยคือจริงๆเนี่ยผมในแต่ละที่เนี่ยไม่ได้ศึกษาในส่วนตรงนั้นแต่ว่าเจ้าที่เวลาเขาบอกเนี่ยเขาบอก
ค่ะ
ย้อนไปตั้งแต่อดีตพอเข้ามาอาจจะ50ปี50ปีเนี่ยคนที่อยู่ที่นั่นเขาต้องรู้ว่าที่ตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงเช่นบางที่ก็บอกว่าที่ตรงนี้ถมประมาณสะเอวผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งถ้าดูโดยทั่วไปในพื้นเนี่ยเสมอหมดเลยดูไม่ออกว่าเป็นที่ลุ่มแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ตรงตามที่เขาบอกทุกอย่าง
ค่ะ
ทางน้ำอยู่ตรงนี้มีบ่อกี่ลูกถมไปกี่ลูกเหลือกี่ลูกเขาจะบอกได้หมดเลย
ค่ะ ซึ่งอาจารย์หนุ่มก็รู้ข้อมูลตรงนั้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกมาแล้วก็ตรงกับข้อมูลความเป็นจริง
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นการที่เขาเรียกว่าสามารถพิสูจน์ได้ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ซึ่งเจ้าของบ้านรู้ดีเขาก็ต้องยอมรับในจุดตรงนั้นและเขายังบอกได้ว่า คนที่อยู่บ้านหลังนี้ได้ทำอะไรบ้างทำอะไร ที่ไม่ถูกบ้างเขาก็จะแนะนำแล้วก็บอกนะครับในทุกส่วน
ค่ะ อา ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวเลยนะคะซึ่ง
ครับ
โดยปกติเวลาที่อาจารย์หนุ่มไปเยือนที่บ้านไหนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเหล่าเนี้ยบอกเพื่อเป็นประโยชน์กับเจ้าของบ้านทุกๆบ้านเลยหรือเปล่าคะ
ทุกบ้านเลยครับในลักษณะนี้แต่ว่าในแต่ละที่จะมีเหตุการณ์ไม่เหมือนกันบางที่นะครับลมพัดแรงบางที่ในฝนโปรยณสถานที่บ้านตรงนั้นเลย
ค่ะ
นั่นคืออำนาจของเขานะครับ
อืมเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเขายังมีอยู่จริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
บางที่นะครับเวลาผมไปปุ๊บผมสามารถบอกได้ว่าบ้านหลังนี้เจ้าที่เป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม
ค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมีเด็กทั้งหมดกี่คนเขาจะบอกได้ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของบ้านหรือบริวารของเขาเคยพบเคยเห็นมาแล้วซึ่งเขาอาจจะใช้ฤทธิ์ทำให้เห็นได้ว่าเขาแต่งชุดแบบนี้มาในลักษณะนี้มาดูแลรักษาจริงๆการที่เขาทำให้เห็นเนี่ยเป็นการบอกว่าเขาคือเจ้าที่ที่อยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ให้เจ้าของบ้านเนี่ยทำบุญให้เขาการทำบุญอาจจะนิมนต์พระมาฉันเพลเจริญพุทธมนต์แต่บางที่เขาต้องการที่จะมีที่อยู่เนื่องจากว่าเขาไม่มีที่อยู่อยู่นะครับ
อืม
ถ้าเจ้าของบ้านได้ตั้งศาลให้เขาอยู่ครับทำให้คนเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าในการทำงานด้วยครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถทำได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของเขาที่เขาต้องการจะสื่อสารใช่ไหมคะทีนี้ค่ะอาจารย์หนุ่มเนื่องจากว่าเคยออกรายการของเรามานะคะรวมทั้ง
ใช่ครับ
ที่เราและทีมงานเคยเห็นว่าอาจารย์หนุ่มเนี่ยทำนายทายทักเกี่ยวกับดวงชะตาของแต่ละคนได้นะคะถูกต้องแม่นยำเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะปกติแล้วในชีวิตประจำวันของอาจารย์หนุ่มเนี่ย รับตรวจสอบดวงชะตาอยู่หรือเปล่าหรือว่ารับแต่เรื่องของการแก้ศาลพระภูมิการฝังขุมทรัพย์อะไรแบบนี้ทุกวันนี้ชีวิตของอาจารย์หนุ่มเป็นยังไง
ครับสำหรับทุกวันนี้เนี่ยผมก็ ทำนายดวงชะตากับบุคคลต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ทำนายอยู่ที่
ค่ะ
ตึกจัสมิน
ค่ะ
นะครับ บริษัทโมโนกรุ๊ปในส่วนของโฮโลไลท์ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะติดต่อยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น
ครับ
รายละเอียดเอาไว้นะคะที่ด้านหน้าจอทีนี้เนี่ย อาจารย์หนุ่มใช้วิธีการทำนายยังไง
ในการทำนายของผมเนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่าใช้จิตสัมผัสใช้ฌานใช้ญาณในการหยั่งรู้
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดอะไรทั้งสิ้น
นะครับ ครับ การใช้วันเดือนปีเกิดเนี่ยเป็นการประนึกกันให้เกิดความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับศาสตร์ต่างๆเนี่ย
คือถ้ามีก็ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้ามีก็ดีก็จะได้
ถ้า ครับ
รายละเอียดมากขึ้น
คือถ้าบางคนเนี่ยเขาไม่มีวันเดือนปีเกิดเราก็สามารถทำนายได้จากลายนิ้วมือจากโหเฮง
ค่ะ อืม
จากคำพูดที่เขาพูดก็สามารถทำนายได้การพยากรณ์นะครับเราสามารถพยากรณ์ได้ทุกรูปแบบทุกลักษณะครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อได้ที่ Hololive นะคะก็แล้วก็ยังประจำอยู่ที่
ครับ
hololive.com ด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้
ครับประจำอยู่ที่นี่ครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ค่ะ
เวลา 10 โมงถึง 17 นาฬิกาครับ
นะคะก็แล้วถ้าเกิดว่าจะติดต่อเนี่ยก็ที่ช่องทางนี้ตอนนี้เป็นช่อง
ตามช่องทางนี้
ทางเดียวเลยที่จะติดต่อโดยตรงได้
ครับ
นะคะ
ดวงการสร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยสร้างได้สำเร็จปีนี้เนี่ยจะสร้างอะไรสร้างได้สำเร็จนะจะซื้อรถก็ซื้อได้ปีนี้ครับ เขาบอกว่า สร้างได้สำเร็จแต่ทำบุญคนไม่ขึ้นเพื่อนยืมทรัพย์เนี่ยมักไม่ได้คืนหรือได้คืนยากมากเป็นไปได้อย่าเพื่อนยืมทรัพย์นะครับ เก็บทรัพย์
พลาดไปแล้วค่ะ
ครับ
ช้าไปแล้วใช่ไหมคะ
เก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับจะเก็บอยู่ในลักษณะของอสังหาริมทรัพย์คือที่ดินหรืออาคารบ้านเรือนเป็นไปได้พยายามซื้อที่ไว้นะครับ หรือซื้อบ้านไว้นะครับ
ค่ะต้องอันนี้เนี่ยต้องถาม ทีมงานของเราเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ้นเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมต้องถามทีมงานอีกทีนึงว่าทุกๆอย่างที่อาจารย์หนุ่มพูดไปเนี่ยตรงกี่เปอร์เซ็นต์ ให้พูดตามตรงเลยค่ะ
เกิน90ครับ
โอ้โห
ครับ
นะคะแต่ทีนี้ก็แสดงว่าผู้ชายที่ล่ำๆคนนั้น
มีในใจอยู่แล้วครับ
คือเป็นคนที่สงสัย
ครับผม
เป็นคนที่สงสัยแล้วถูกตั้งตามนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืม
ครับ ตัวนั้นแหละครับ
อืม น่าขนลุกมากนะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะนี่ก็เป็นแค่เคสกรณีตัวอย่างซึ่ง อ้นบอกตามตรงเลยว่าไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้นนะคะก็คือทีมงานของเราเองนะคะก็จริงแล้วก็อ้นก็พอจะรู้เรื่องแค่ว่า ของหาย
ครับ
เท่านั้นเองนะคะแล้วเรื่องนี้นี่ก็เกิดมานานสักพักหนึ่งแล้วแล้วอ้นทราบข้อมูลแค่นี้เองซึ่ง
ครับ
บ้านเขาเป็นยังไงเนี่ยไม่ทราบมาก่อนเลยแล้วไม่ได้เตรียมกับอาจารย์หนุ่มเลย
ใช่ครับ
นะคะซึ่งที่อาจารย์หนุ่มพูดไปว่าสามารถเดินเข้าไปในบ้านนั้นได้ถ้าหากว่าไปรษณีย์ไปถึงอาจารย์หนุ่มไปถึงอันนี้เนี่ยเรื่องจริงแล้วนะคะพอเห็นแล้วแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วคือครั้งหนึ่งเนี่ยอ้นเคยพิสูจน์กับอาจารย์หนุ่มครั้งหนึ่งว่าพออาจารย์หนุ่มบอกว่า อุ้ยทีวีเครื่องใหญ่มากกำลังจะบอกว่าในวันนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเลยรู้ว่าอาจารย์หนุ่มเห็นจริงๆแหละเพราะว่าทีวีเครื่องใหญ่มากจริงๆมีศาลตั้งอยู่ตรงไหนทีวีตั้งอยู่ตรงไหนถูกต้องตรงตามที่อาจารย์หนุ่มบอกทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยก็ท้าพิสูจน์กับท่านผู้ชมค่ะว่าต้องมาลองเองนะคะ